สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ วันนี้ผมจะสอนท่าฟื้นฟู แก้คอพลิก ปวดคอ คอ หดคอเกร็งแล้วแต่จะเรียกนะครับผม ถ้าถามว่าทำไมผมจะมาสอนท่าฟื้นฟูคอพลิก เพราะว่าผมเป็นอยู่ แล้วก็กายภาพบำบัดมา1 เดือนแล้ว ซึ่งตามหลักการผมเนี่ย ผมจะไม่สอนท่ากายภาพบำบัดที่ผมไม่รู้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าท่ากายภาพบำบัดคอเนี่ย ผมว่าคอเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากครับ ถ้าผมไม่มีความรู้สอนเนี่ย เดี๋ยวคุณเอาความรู้ผมไปทำผิดๆ เดี๋ยวคอยิ่งปวดขึ้นมาเลย ซึ่งท่าที่ผมจะสอนเนี่ย เป็นท่าที่คุณหมอกายภาพบำบัดได้สอนผมมานะครับ และผมจะเอาท่าเนี่ยมาสอนพวกเพื่อนๆ หรือคุณต่อนะครับผม ผมจะสอนท่ายืดกล้ามเนื้อเพื่อให้รู้สึกสบายขึ้น แล้วก็สอนท่าเพิ่มความแข็งแรง เพื่อป้องกันการปวดคอหรือคอพลิกในอนาคตด้วยนะครับผม สามารถทำเรียงกันไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ผมเนี่ย ปวดคอคอพลิกมาจากอุบัติเหตุลื่นล้มนะครับ หัวไม่ได้ฟาดพื้น แต่ว่าส่วนหลังกับต้นคอกระแทกพื้น ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เป็นโรคคอตกหมอนเนี่ย จะนำท่าพวกนี้ไปใช้ได้หรือเปล่า เพราะผมไม่ได้เป็นโรคคอตกหมอน แต่ว่าท่าที่ผมจะสอนเนี่ย มันเอาไว้ใช้สำหรับฟื้นฟูออฟฟิศซินโดรมได้เช่นกันครับผม คุณหมอบอกว่าอาการของผมเนี่ยก็เหมือนออฟฟิศซินโดรมเลย แต่ว่ามันจะรุนแรงกว่า เพราะว่าเหมือนกับว่ามันกระแทก มันยืดคอยืดหดเกร็งทันที แต่ว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจะเป็นการคอยืดหดเกร็งในระยะเวลาที่แบบค่อยๆสะสมค่อยๆสะสมก็เลยรุนแรงขึ้น ซึ่งท่าที่ผมจะสอนเนี่ยเอาไว้ใช้ฟื้นฟู ออฟฟิศซินโดรมได้เช่นกันครับ แล้วก็คำเตือนนะครับ ถ้าหากคนที่ปวดคอคอพลิกจากอุบัติเหตุเนี่ย ถ้าผ่านไปสักประมาณ 2-3 วันเนี่ยอย่าเพิ่งทำนะครับ ควรรอสักอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ก่อน เราค่อยเริ่มทำนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราเริ่มบริหารเลยเนี่ย คอเราอาจจะบาดเจ็บมากขึ้น ท่าที่ผมจะสอนน่ะ ถ้าหากทำแล้ว มีอาการเจ็บ เพิ่มมากขึ้น ควรหยุดทำทันทีนะครับ เพราะว่าท่าที่จะทำเนี่ย ควรทำแล้วสบายขึ้น ไม่ใช่ทำแล้วเจ็บขึ้น โอเคนะครับ ท่าแรกนะครับผม ให้นำคางเนี่ยติดตรงคอเลย ติดอก แล้วก็เอามือประสาน ดึงคอตัวเองลงมาฮะ ดึงแค่คอนะ ไม่ใช่หลังมาด้วย เนี่ย ดึงคอลงมา ให้รู้สึกตึงที่ต้นคอ ไม่รู้เห็นกันเปล่า ดึงจนให้รู้ว่าคอมันเกร็งแล้วก็ยืด เนี่ยดึงคอลงมา15 นาที นี่นะฮะนับในใจก็ได้ ให้มันตึงตรงเนี้ย นั่นคือท่าที่1นะ ทำ3ครั้ง ครั้งละ15วิคือพอทำ15วิเสร็จก็พักแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วค่อยทำต่อ3เซต15วิ หรือจะ20วิก็ได้ โอเคครับ ท่าที่2นะครับผม หันนิดนึง ไม่ใช่หันไปหมดนะหันนิดนึงหันฮะ แล้วก็ใช้มือดึงลงมา ให้รู้สึกตึงตรงนี้เช่นกัน15วิเหมือนกันครับ15วิ3เซต เนี่ยให้ดึงจนตึงตรงนี้ตึงบริเวณนี้ ถ้าคุณทำถูกเนี่ยคุณจะรู้ตัวเลยว่าคอคุณมันกำลังยืดอยู่แล้วมันจะรู้สึกสบายมาก นี่คือผมทำด้านซ้ายนะ ทำด้านซ้ายเสร็จทำด้านตรงข้ามครับด้านขวาเหมือนเดิมฮะ หันไปอีกด้านหนึ่ง นี่คือท่าที่3นะ15วิ3เซตเช่นกันฮะ ท่าที่4นะครับผม ดึงลงมา แต่ว่าคราวนี้ ผม ให้มันรู้สึกตึงตรงนี้แต่คราวนี้ผมจะแถมว่า ถ้าให้เราต้องให้ไหล่ตัวเองอะตกไปด้วยก็ได้เนี่ยให้ไหล่ตัวเองตกไปเลย พอตกไปแล้วตรงนี้มันจะช่วยยืดมากขึ้นด้วย เนี่ย15วิ3เซตเหมือนกัน หลังจากทำเสร็จแล้วก็ท่าที่5ครับ ท่าตรงข้าม ให้แค่คอนะไม่ใช่ทั้งตัวนะแค่คอ เหมือนกันครับให้ไหล่ตัวเองตกไปด้วย พอไหล่ตกแล้วตรงนี้จะรู้ตัวได้ว่ามันยืดมากกว่าเดิม โอเค เหมือนเดิม15วิ3เซต ท่าที่6นะครับ มือประสานเหมือนท่าบิดขี้เกียจเลยมันคือท่าบิดขี้เกียจแหละอย่างนี้ ถ้าหากถามว่าทำทำไมมันใช่คอเหรอ เอาเป็นว่าคอบ่าไหล่เนี่ย มันเชื่อมกันหมดครับทำแล้วมันก็สามารถบริหารคอได้เหมือนกัน นับในใจ15วิเหมือนกันครับ ให้รู้ตัวว่ามัน ตึงตรงนี้เกร็งตรงนี้ยืดตรงนี้ยืดขึ้น โอเค15วิ3เซต ทำเสร็จก็พักแป๊บนึงแล้วก็ทำต่อถ้าครบ15วินะ พอทำเสร็จแล้วทำขึ้นข้างบนบ้างครับ เห็นไหม เหมือนเดิมครับ15วิ3เซตนี่คือท่าที่7นะ โอเค หลังจากเสร็จกับท่ายืดกล้ามเนื้อไปแล้ว คือผมเชื่อเลยว่าถ้าทำท่าพวกที่ผมสอนไปเสร็จอ่ะ คุณจะรู้สึกคอของคุณจะรู้สึกโล่งเลยจะรู้สึกเบาเลยเพราะว่ากล้ามเนื้อมันโดนยืดแล้ว กล้ามเนื้อเรามันหดเกร็งอยู่ไงพอได้ยืดแล้วมันจะรู้สึกสบายขึ้น คราวนี้ผมจะสอนท่า เพิ่มความแข็งแรงของคอนะครับ เพื่อให้อาการโรคเนี่ยหายไวกว่าเดิมแล้วก็ทำให้คอแข็งแรงขึ้นด้วย เผื่อในอนาคตคุณมีอาการแบบเกิดอุบัติเหตุคอพลิกหรือทำนองนี้อีก คอคุณจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่สามารถเป็นโรคนี้ได้ง่ายๆขึ้นครับ ผมบอกก่อนนะว่า เอาเป็นว่าถ้าหากจะทำพวกท่าให้คอแข็งแรงขึ้นเนี่ย ให้หายจากอาการบาดเจ็บสักเดือนหนึ่งก่อนแล้วกัน แต่ถ้าคนที่เป็นอาการคอเรื้อรังมานานมากแล้ว ควรทำเลยครับผมแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากทำแล้วเนี่ยตอนทำอ่ะ ไม่ควรจะมีอาการบาดเจ็บแล้วนะครับแต่ถ้าหาก ทำแล้วไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วทำได้เลยครับผม ผมจะสอนแค่ท่าง่ายๆก่อนนะครับยังไม่ต้องแบบไปถึงการสร้างกล้ามคอเอาแค่ให้คอเราแข็งแรงขึ้นก็พอครับ โอเค ให้เรา ดัน ให้หัวเราอะฮะ สู้กับมือตัวเองให้หัวเราอะก้มไปข้างหน้าแต่ว่าให้มือเราอะต้านไว้ เนี่ยอย่างเงี้ย คือให้หัวเราไปข้างหน้านะแต่ว่าให้มือเราต้านไว้ เนี่ยต้านสู้กับมัน ให้นับ15วิ3เซตเช่นกันฮะ เนี่ยต้านไว้ต้านไว้ เนี่ยโหผมสั่นเลยเห็นป่ะ การทำท่าเนี่ยมันทำให้คอเราแข็งแรงขึ้นเหมือนกับว่าเป็นการต้านแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อตรงนี้อะฮะ เนี่ยให้แข็งแรงขึ้น ทำ15วิ3เซตเช่นเดียวกันแต่ว่าพักอ่ะคุณสามารถพักได้1นาทีก็ได้นะเพราะว่าท่านี้มันเมื่อยมากเลยมันไม่ใช่ท่ายืดมันเป็นท่าต้านเพื่อสร้างความแข็งแรง ท่าที่1นะครับ ส่วนท่าที่2เนี่ย เหมือนกันครับแต่ว่าให้หัวคุณอะไปข้างหลังแทน เนี่ยดันสู้กับมันไปข้างหลังแทน ผมบังไว้นะ เหมือนเดิมครับ 15 วิ 3 เซต หลังจาก ทำแล้วก็พัก1 นาทีก็ได้ระหว่างเซต ผมรำคาญผมตัวเองมากเลยเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนก็รำคาญเหมือนกัน ปัดอยู่ได้ ท่าที่3นะครับผม ดันไปทางซ้าย แล้วเราก็ใช้มือต้านเหมือนกันครับ เนี่ย เหมือนเดิม 15 วิ 3 เซต จริงๆงานท่านี้เป็นการสร้างกล้ามคอเช่นกันนะฮะ เนี่ยซ้ายทำท่าที่3คือดันไปทางซ้ายใช่ไหมท่าที่4ก็ดันไปด้านขวาใช้มือต้านเหมือนกัน ด้านอย่างเงี้ยแต่เขาใช้มือต้าน โอเค สมมุติว่าผมทำเสร็จแล้วนะ ทุกท่านับ15 วิ 3 เซตเหมือนกันครับผม แต่ ผมแถมนะถ้าหากทำท่าพวกนี้ไม่ไหว ให้ทำท่านี้แทนครับ คางติดอก แล้วก็เงยหน้าไปข้างหลังช้าๆ ทำอย่างเงี้ย20 ครั้งไปมา ทำแค่นี้ก็ได้ครับผม ท่าต้านไม่ต้องทำ ทำแค่นี้ก็พอ 20 ครั้งแต่ว่าให้เป็น4เซตเลยนะครับ แต่ถ้าใครไหวเนี่ย ทำท่าต้านพวกนั้นก่อนแล้วก็ค่อยมาทำท่านี้ก็ได้ นั่นคือครบหลักสูตรเลยนะ พอทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมยืดกล้ามเนื้อครับ ยืดกล้ามเนื้อก็ ท่าตอนแรกที่ผมสอนนะฮะ ท่าที่ยืดอย่างเงี้ย ทำตั้งแต่แรกให้ครบหมดเลย แต่เราไม่ต้องทำถึง3เซตก็ได้ทำแค่เซตเดียวก็ได้ทำให้ครบเลย ก้ม เฉียงซ้ายเฉียงขวา ซ้าย ขวา เรียงไปให้หมดเลยครับ โอเคครับผม ขอแถมนะครับผมสำหรับคนที่มีการปวดคอปวดกล้ามเนื้อคออยู่ผมใช้อันนี้นะยูนิเลนสเปรย์ซื้อได้ตามร้านเภสัชกรทั่วไปแต่นี้คุณหมอเขาจ่ายให้ผม ซึ่งไอนี้เนี่ย มันไม่แสบกับกล้ามเนื้อคอนี้มากผมเคยใช้อีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นยี่ห้อทานะพอทานะแม่งโคตรแสบโคตรร้อนเลยแต่ว่าไอเนี้ยมันไม่แสบมากมันออกจากเย็นๆฉีดอย่างนี้เลย มันรู้สึกทำให้เย็นสบายอะฮะแต่ถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนี่มันปวดแสบปวดร้อนมาก ไอ้นี่ก็ บรรเทาการอักเสบ และการปวดเฉพาะที่ ตามนี้เลยครับผม ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่ปวดกล้ามเนื้อคออยู่